สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมกันทุกๆคนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ได้จัดเครดิตกันเข้ามาที่ สองพัน บาทนะทุกคนนะ วันนี้ ก็อ่ะมาขออนุญาตเล่น bet ห้าสิบบาทเลยแล้วกันทุกคน ความโลภอะเนาะต้องเล่น bet สูงนะ โอ้ยเห็นไหมเรา bet สูงแล้วเป็นไง โถเอ้ย อย่าทำตามนะคะทุกคนนะมีน้อยเล่นน้อยนะคะ อันนี้แบบว่าแบบถ้ามันแบบมาคือแบบมันตุ้มเลยอะทีเดียว แต่ถ้าหมดก็คือหมดเลยค่ะแห้วเลยค่ะ หน้าหงอยเลยแหละ อุ๊ย จะหมดจริงๆด้วยนะทุกคน อันตรายอยู่นะ เฮ้ย มา ก็เล่นใส่โทโบซะอย่างนี้แหละ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะ แต่ก็อยากลอง ต่อไหม อืม ยังไหลอยู่ กลับมาก่อน โอเค กลับมาก่อน อุ้ย สวย อื้อหือ เสียดายอะ ดูดิ ลายอย่างสวยอะ อืม ได้ใช้อยู่สามตัว โอ้โห พันสาม โอเค กลับมาแล้วทุกคน ฟรีเกมล่วงแล้วไปห้าสิบนั่นแหละ อืม มาจนได้เห็นไหม ถ้ามันมาก็คือมันแบบโบ๊ะบ้าเลยอะทุกคน โอ้โห เกือบหมด สิบรอบปะ ฟรีเกมเข้าแล้วต้องมาดูข้างในอีกนะว่ามันจะเป็นยังไงนะมันว่าวไปแล้วสองที สาม โอ้โห นึกว่าจะรอบที่สาม อ่ะ เอาหน่อย สักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะ แต่ก็รอดแล้วนะ สองพันเรากลับคืนมาแล้ว โห คงต้องได้สู้อีกต่อไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ฟรีเกมน่าเกลียดมาก เอ้ย หรือว่าจะฟรีในฟรี เอ้ย ขออีกตัว โอ้โห อยู่ข้างบนนะไม่ล่วง สภาพทุกคน ฟรีเกมเป็นห้าสิบ โอ้โห ทำไมมันน่าเกลียดอย่างนี้ สี่ร้อยเก้าสิบบาท เฮ้ย โอ้โห ตายแล้ว แบบนี้ไม่ไหวนะ อ่ะ เอาให้หมดสองรอบนี้แหละทุกคน ไหลน้อยยังจะดีกว่าอีกตั้งเยอะเห็นปะ โอ้โห แบบนี้ไม่ไหวอ่ะ โอเค มังกรเขียว อุ้ยนี่แหละทุกคน มังกรเขียวดอกนี้แหละ อือหือ แล้วอีกรอบนึง เออ มันต้องแบบนี้ โห มาอีกรอบนึง จบทุกคน โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ คงต้องจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ สวัสดีค่ะ